อั่งเปาพร้อมเกมมิ่งเกียร์ก็พร้อมรวมโปรลดราคาต้อนรับตรุษจีนเอาไว้รับความเฮงทั้งปียกมาให้ถึง แปด แบรนด์จะน่าซื้อแค่ไหนกดไลค์กดติดตามแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะทุกคน ในคลิปนี้เฟซก็ได้รวบรวมแบรนด์ที่ทำโปรลดราคาต้อนรับตรุษจีนมาเผื่อใครได้อั่งเปากำลังเล็งเกมมิ่งเกียร์อยู่เนี่ย จะได้ซื้ออย่างคุ้มๆค่ะ แต่ก่อนไปรับชมหากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมมิ่งเกียร์รวมไปถึงว่าเราจะอัปเดตโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ทุกเดือนด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกับ AKKO ในช่วงตรุษจีนแบบนี้ก็มีโปรเด็ดๆสำหรับคีย์บอร์ด Mechanical หลายตัวเลยค่ะสำหรับไฮไลท์ในรอบนี้ของเขาก็คือซื้อคีย์บอร์ดแถมสาย coil cable จากทาง AKKO ด้วยนั่นเองมูลค่ากว่า หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในโปรโมชั่นนี้จะแถมแค่บางรุ่นนะคะ รวมไปถึงว่าตัวคีย์บอร์ดก็มีการลดราคาด้วย จะมีตัวไหนบ้างนั้นมาเริ่มดูกันเลย ตัวแรกกับ ACR Pro Alice ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ในรุ่นที่สองนั่นก็คือ AKKO สามศูนย์เก้าแปด บี World Tour Tokyo ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คีย์บอร์ดรุ่นที่สาม AKKO พี ซี เจ็ดห้า บี Plus วี ทู ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้อาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงตามสวิตช์ที่เลือก คีย์บอร์ดตัวที่สี่ กับ AKKO พี ซี เก้าแปด บี Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วแต่สวิตช์ที่เลือกค่ะ คีย์บอร์ดรุ่นที่ห้า กับ AKKO สามศูนย์แปดสี่ บี Plus ยกมาให้เลือกถึง สาม สีไม่ว่าจะเป็น Black Gold Black Pink World Tour Tokyo ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และคีย์บอร์ดในตัวที่ หก นั่นก็คือ AKKO สามศูนย์หกแปด บี Plus ยกมาทั้งหมด หก สีด้วยกัน ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คีย์บอร์ดตัวที่ เจ็ด กับ AKKO สามศูนย์แปดเจ็ด ดี เอส เป็นคีย์บอร์ดไซส์ ที เค แอล ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และคีย์บอร์ดรุ่นสุดท้ายที่ร่วมโปรโมชั่นค่ะ นั่นก็คือ AKKO สามหนึ่งศูนย์แปด Plus และ สามหนึ่งศูนย์แปด ดี เอส ราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนั่นเอง เรียกได้ว่าแทบจะยกมาทั้งแบรนด์แล้วค่ะสำหรับ AKKO หากใครซื้อคีย์บอร์ดรุ่นเหล่านี้ก็เตรียมรับ coil cable เป็นของแถมไปได้เลย เดี๋ยวเฟซจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โปรโมชั่นนี้เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น มาต่อในแบรนด์ที่สองกับ EGA ค่ะ ส่งคีย์บอร์ดมาเข้าร่วมโปรโมชั่นเหมือนกันกับ Saru เค เอ็กซ์ เจ็ดห้า หากใครต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าดูรีวิวเต็มๆเนี่ยในช่องเฟซมีลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โดยโปรโมชั่นตรุษจีนของเขาก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรค่ะ เพราะได้อั่งเปาส่วนลดไปเลย สามร้อย บาท แถมยังได้ส่งฟรีทุกออเดอร์รวมไปถึงยังมีน็อตปุ่มสีทองมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทแถมให้ไปอีก เท่ากับคุณจะซื้อ Saru เค เอ็กซ์ เจ็ดห้า ในราคาเพียงแค่ สามพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถือว่าราคาดีนะคะ แล้วยังได้ของแถมอีกด้วยหากใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ในส่วนของแถมเราก็ต้องไปแลกในไลน์ของทางร้านเขานะคะ ยังไงก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วย มาต่อกันที่แบรนด์ที่ สาม จาก Pulsar พี่เขามาในธีมตรุษจีนต้องสีแดง เพราะเดี๋ยวไม่แดงไม่มีแรงลงตี้ เฮ้ยคอนเซปต์ดีนะเฟซชอบสำหรับ เกมมิ่งเกียร์ที่เอามาลดก็ต้องเป็นเมาส์แน่นอนค่ะ แบรนด์นี้เอามาถึง สอง รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ทู Wireless แล้วก็ X Lite วี ทู หากใครอยากดูรีวิวนะคะเฟซก็มีด้วยเข้าดูในช่องกันได้ มาดูโปรของเขากันบ้างค่ะสำหรับ Pulsar เอ็กซ์ ทู Wireless ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่จัดโปรลดเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และ Pulsar X Lite วี ทู ก็มาลดเช่นเดียวกันจากราคาปกติอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ โดยทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีเมาส์สีแดงนะคะ เข้าธีมกับตรุษจีนสุดๆ ยังไงก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้ค่ะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะ แบรนด์ที่สี่กับแบรนด์คนไทยอย่าง loga ก็เข้าร่วมในโปรตรุษจีนเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเข้าร่วมเป็นแค่เมาส์เกมมิ่งในรุ่น Garuda Pro สองสีเท่านั้น นั่นก็คือสี Neon Pink แล้วก็สีมิ้นท์โดยราคาปกติของน้องอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จะลดเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง บอกเลยว่าถ้าเกิดใครซื้อรุ่นนี้ไปเนี่ย คุณสามารถเอาไปตกแต่ง cover หรือนู่นนี่นั่นได้อีกเยอะเลยค่ะ เพราะทางแบรนด์ loga เขามีของแต่งแบบเยอะจริงทุกคน ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้แล้วนะคะ โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกรานั่นเองค่ะ แบรนด์ที่ ห้า Logitech G ในส่วนของแบรนด์นี้นะคะ เขาจะทำร่วมกับร้าน p e s l a t o ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์ รวมไปถึงว่าไปซื้อหน้าร้านตรงบริเวณ Fortune และสวนผัก สามสิบสอง ได้ค่ะ คือเขาไม่ได้จ่ายตังค์ฉันนะ แต่ว่าฉันเอามาโปรโมทให้ฟังเฉยๆ เรามาเข้าที่โปรโมชั่นของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่เมาส์กันก่อนเลยมีหลายตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master T Wireless Mouse เมาส์สำหรับสายทำงาน ราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง สำหรับสายเกมมิ่งตัวท็อปอย่าง Logitech G Pro X Superlight ราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่หากใครต้องการจะลดทอนสเปคมาอีกก็จะมี Logitech G Pro ธรรมดานะคะ จะเหลือเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และในรุ่นรองลงมาอีก นั่นก็คือ Logitech จี สี่ศูนย์สาม เป็นเมาส์แบบมีสายราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็เน้นแบบน่ารักน่ารักสายออฟฟิศสักหน่อยก็คือ Logitech จี สองศูนย์สาม Light Sync มี สอง สีให้เลือกเลยค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนคีย์บอร์ด สอง รุ่นนี้เฟซก็เคยมีรีวิวไปด้วยสำหรับ Logitech จี เจ็ดหนึ่งห้า และ Logitech จี เจ็ดหนึ่งสาม ตัวนี้ของจริงน่ารักมากๆค่ะ โดยราคาปกติของน้องตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดเหลือเพียงแค่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบเสียบสายอย่างเดียว ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ คีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งที่นำมาลดด้วยนั่นก็คือ Logitech G Pro X Keyboard ราคาปกติอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สาม พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สาย headphone หูฟังไร้สายก็จัดมาให้แบบเต็มๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Logitech G Pro X G สี่สามห้า G ห้าสามห้า G สามสามห้า G Pro X Wireless หูฟัง In-Ear G สามสามสาม ปีดก็คือมันแทบจะครบทุกตัวของ Logitech G แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นโปรทั้งหมดค่ะ ที่จัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราบอกเลยว่าเยอะจริงๆ ใครสนใจอันไหนนะคะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปลองเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลย แบรนด์ที่ หก ขอส่ง HyperX เข้าประกวด ในช่วงตรุษจีนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอาหมวดเจ๋งๆของแบรนด์ก่อนนั่นก็คือหมวดของหูฟังเพชรว่าเขาก็เอามาลดหลายรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Alpha Wireless Cloud Alpha S Cloud Alpha ตัวปกติ Cloud ทู Cloud Stinger สอง Cloud Stinger Core for พี ซี แล้วก็เป็นตัว Earbud จากที่เห็นลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ ส่วนเมาส์ก็มีรุ่นใหม่อย่าง Pulsefire Haste Wireless ราคาปกติอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หมวดของคีย์บอร์ดก็ยกมาถึง สาม รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alloy Origin Core ตัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งส่วนลดของน้องก็มีตั้งแต่ หกร้อย บาท สามร้อย บาท แล้วแต่รุ่นกันไปเนาะ ไมค์จากแบรนด์ HyperX ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกัน มีทั้งรุ่นเล็กอย่าง Duo Cast ราคาปกติที่ สามพันสองร้อย ก็เหลือเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และ Qualcast S ราคาปกติที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดไปตั้ง หนึ่งพัน แน่ หากใครชอบตัวไหนเล็งตัวไหนอยู่ก็ควรจะไปรีบจับจองนะคะ เพราะว่ามันมีโปรถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้เท่านั้น ไม่อยากให้พลาดกันไปแถมยังประหยัดเงินไปอีกด้วย เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับ HyperX แบรนด์ที่ เจ็ด กับ Corsair ก็มาจัดโปรต้อนรับในช่วงตรุษจีนอีกเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นไปที่ลดราคานะคะ แต่ว่าแถมฟรีค่ะทุกคน ซึ่งโปรน่าสนใจมากๆ จะมี สาม เซตให้เลือกด้วยกัน หากคุณซื้อหูฟัง Virtuoso อาร์ จี บี Wireless ก็จะมีแถมเมาส์เกมมิ่งในรุ่น Harpoon อาร์ จี บี Pro ซึ่งมูลค่าของเมาส์อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกมาเป็นฝั่งคีย์บอร์ดกันบ้าง อย่างรุ่น เค เจ็ดสิบ Pro อาร์ จี บี Wireless ก็จะได้เมาส์ Corsair Kata Pro มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทเป็นของแถมค่ะ และเซตสุดท้ายก็ยังเป็นคีย์บอร์ดเหมือนเดิม แต่มาในรุ่น เค หกสิบห้า อาร์ จี บี Mini ได้เมาส์ของแถมเป็นเหมือนตัวที่แล้วเลย Kata Pro มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท เหมาะมากกับใครที่อยากลองซื้อแบรนด์เกมมิ่งเกียร์จากทาง Corsair แล้วยังได้ของแถมเป็นเมาส์เกมมิ่งแบบนี้ไปอีกด้วยจะได้จับคู่กันครบเซต ตอนนี้ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ โปรมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเลย ยาวๆไปจ้า มาถึงแบรนด์ที่ แปด แบรนด์สุดท้ายก็ต้องให้กับงูเขียว Razer นั่นเอง ในช่วงตรุษจีนค่ะก็จัดโปรลดราคาสูงสุดถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆเลยนะคะ มาดูกันในหมวดแรกก็จะเป็นหมวดคีย์บอร์ดค่ะ เริ่มที่ Black Widow Elite ราคาปกติอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นทุกคน ลดเยอะมาก แล้วก็ Razer Black Widow ราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดราคาเหลือเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็ลดเป็นพันเหมือนกัน คีย์บอร์ดรุ่นสุดท้ายที่เอามาลดราคาค่ะ Razer Cynosa Chroma ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น เมาส์ก็เลือกมาเป็น Razer DeathAdder Elite จัดโปรพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนหูฟังก็เป็น Razer Hammerhead เป็นหูฟัง In-ear ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เหมือนเฟซเนี่ยแวบๆไปเห็นโปรโมชั่นนะคะ เป็นใบเต็มๆเลย มีหลายตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเก้าอี้ แผ่นรองเมาส์ เมาส์ตัวอื่นๆ ไมโครโฟนก็มีมาลดด้วย แต่อาจจะต้องไปหาซื้อหน้าร้านค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับแบรนด์ Razer จบไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับโปรโมชั่นในช่วงตรุษจีน ใครได้อั่งเปามาอยากได้แบรนด์เกมมิ่งเกียร์สักอันนึง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย เพื่อนๆเนี่ยชอบให้เฟซพูดทั้งแบรนด์แบบนี้หรือว่าเลือกเป็นตัวๆก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะเฟซอยากรู้มากๆว่าเฮ้ยเราควรจะทำคลิปแบบไหนดีถึงจะดูง่ายๆ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย